ยังอยู่ที่เรื่องราวของบอยแบนด์นะฮะแต่จะเป็นวงนี้กันนี่ INTO1 มาดูกันหน่อยว่าเหล่าหนุ่มๆ INTO1 รวมทั้งน้องแพทริกนะฮะไปอยู่ในโลกเสมือนจริงจะเป็นอย่างไรครับ ก่อนสิ้นปีก็ยังปังไม่หยุดเลยสำหรับแพทริค ณัฐวัฒน์ครับผู้เป็นน้องเล็กของบอยแบนด์แสนฮอตวง INTO1 ในจีนครับเมื่อล่าสุดหนุ่มลูกครึ่งไทยเยอรมันคนนี้ครับและเพื่อนร่วมวงปรากฏตัวร่วมงาน 2021 iFeng Fashion Choice ครับแล้วก็ต้องบอกว่าปังกันหลายทิศทางเลยตั้งแต่การปรากฏตัวบนพรมแดงก็ดีนะหล่อ smart นะแถมการให้สัมภาษณ์แบบสุด cute ของหนุ่มแพทริก ไม่เท่านั้นนะครับหนุ่มๆก็ยังก้าวล้ำไปในอนาคตกับโลกเสมือนหรือว่าจักรวาลนฤมิตนะจนแฟนๆแห่แชร์คลิป Into One X iFeng Metaverse นะกันยกใหญ่เลยเพราะว่าทั้งล่ำทั้งหล่อกันไม่ไหวจริงๆครับ ไม่หมดแค่นั้นเพราะที่งานนี้ครับหนุ่มๆ INTO1 ก็ยังคว้ารางวัล Best Group of the Year หรือศิลปินกลุ่มยอดเยี่ยมแห่งปีการันตีความปังส่งท้ายปีและด้วยเสน่ห์ความหล่อ cute นะสไตล์น้องเล็กสุดล่ำของแพทริค ณัฐวัฒน์ครับก็ไม่น่าแปลกใจเลยที่เจ้าไพ่พายของแฟนๆจะได้รับการจับตาแบบสุดๆครับทั้งสไตล์การแต่งตัวเสื้อผ้าหน้าผมรวมไปถึงอิริยาบถต่างๆในงานก็ล้วนได้รับความสนใจมาก ไม่น่าแปลกใจนะครับที่ keyword Patrick X iFeng Fashion เนี่ยจะฮอตครองเทรนด์ Twitter โลกได้ตามคาดจากงานนี้เลยคุณขณะที่หนุ่มแพทริกเองก็มีการโพสต์ขอบคุณงานนี้ไว้บน IG ส่วนตัวด้วยนะครับ เป็นอีกหนึ่งวงอีกหนึ่งคนที่ปังมากๆในช่วงปีที่ผ่านมาและคาดว่าปีหน้าก็น่าจะมีผลงานดีๆให้แฟนๆได้ติดตามกันต่อนะครับ